อ่ะสวัสดีพี่สุผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้จะมาตามแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อบ้านสวนกันต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ FC ก็ถามมาหลาย ตามตาพ่อบ้านสวน
เก่งเด้
มวยบ่เจ๊งยังไงพ่อโอ้ย กอกยาพ่อให้มากอกไงแท้
โอ้ย
ยุ่งหลาย
<laughs> ยุ่งหลายบ่
แหลมแหลมมันเป็นไง
ของพ่อบ้านสวนนี่เลขบ่มานํกันนี่ก็แม่นพี่น้อง ส่วนจับคู่ก็แม่นอีก
8 7มาเนี่ย
บนล่าง
แต่ว่าบนนี่บ่เข้าเนาะบนนี่บ่เข้าอันนี้คือหลักฐานของเก่าลายมือของพ่อเอง ล่างวิ่ง0กับ8เน้นที่0ส่วนจับคู่ก็เน้น02และ90เข้าตัวเน้นพร้อม
แล้วมาลอย
รอไปก่อน
เช็ด เรียกล่างโอ้ยล่าง
เลขบ่มาน้ำกันก็แม่นได้อพี่น้องนี่เลขบ่มาน้ำกันล่างนี่เห็นบ่บ่มี
เล่า
เลขบ่มาน้ำกัน บนก็แม่นได้นี่บนก็แม่น
มันมาเก่ง
เลขบ่มาน้ำกันนี่สีแดงเนาะ
แม่น
อันนี้เลขมาน้ำกันเห็นบ่สีน้ำเงินนี่ โอ้แม่น แม่นทั้งเลขมาน้ำกัน แม่นทั้งเลขวิ่ง แม่นทั้งจับคู่
เอามึงลุง ให้นากันพ่อลุง
เป็น7071
ให้ถ่ายรูปงามๆกันครับ
โอ้เอาพ่อหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อลุงสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อบันสวนมากนะพี่น้องเด้อ
ตามแล้วพ่อ
เออ
เหล็กมันช่วยเอาอยู่บ่วะ
ช่วยยังได้เขาอยู่เนาะ
โอ้ยสวยจังไดบางเนี่ยเข้าตัวเน้นพร้อม
เอานี่งวด1 กุมภาที่ผ่านมาเนาะ บนวิ่ง4กับ5
หลุดปุด
หลุดปุดมี4 6 4ไก่เคียงพี่น้องแต่ว่าเลขล่างนะครับ
เลขล่างไปเนาะ
พอเราเน้น0ตัวเดียว
พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน
ครับ แต่ว่าจับคู่มี90อยู่ออกตัวกลับ นี่ได้อพี่น้องนะงวดที่ผ่านมาเลขบ่มานำกัน ล่าง เดี๋ยวงวดนี้เขามาตามกันต่ออีก
รัฐบาลไทยครับผม
เอาโชคดีแล้วมือนี่พอบ้านสวนมาบ้านเงื่อนพอเตรียม นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ
สำหรับเลขล่างเน้นศูนย์นี่เลยครับผม
เป็นได้กันข้างโอ่งร่วมงวดนี่
ก็เฮ็ดตัวนี้แหละ
เฮ็ดอยู่นี่นะที่
เฮ็ดอยู่นี่กันอยู่นี่
แต่คำนวณลงอยู่นี่
พี่น้องครับ
เออ
รับชมบรรยากาศกันไปนะครับเนาะ
อืม
เรียกล่างตัวเล็กก็ใช่แหลม
กลับมา
เครื่องอัดสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ด้วยครับผม
สวัสดีครับ ป้าติโต
โอ้
นี่คือบรรยากาศนะครับเนาะ
คือด่วนแท้เนาะนี่เนาะ
เดือนก็บ่ต้องฟ้าวพ่อใจเย็นเฮ็ดไปใจเย็น มันฟ้าวมันฟ้าวบ่ได้เด้
เขียนว่าบ้านแจก
มันฟ้าวบ่ได้เด้ FC
แหลม
หมดเสียเงินนำเด้
บนเล่ามันออกเลย
ครับผมเดี๋ยวได้แป๊บนึงก่อน บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ได้
เรื่องเขาจะถามมันต้อง
เรียกว่ามานำกันเองนะ
เรียกล่างตัวเองตัวบนตัวเล็กตัวไทย
วิ่ง
มามึง
โอ้ มีแต่วิ่งลืมจ้องตัวเลข
บน413
สามเนาะ
3
วิ่งบน6 6กับ8
6กับ8โอ้
เอาใส่ละสีแดงพ่อสีแดงวงกลมแล้วพ่อ พ่อสีแดงวงกลมเนี่ยตัวเน้นตัวเด่น
เบิ้งบรรยากาศไปครับพี่น้องเดี๋ยวเบ้าแหลมจะสรุป
โอ้เน้นที่6เลยบาทนี่ สายวิ่งสายแลนบาท
อย่าลืมครับพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมแต่นันเด้อพี่น้องครับกับช่องตาพารวย
อันเลขล่างของลุง
แม่น
ล่างบ่มานำกัน
แม่น
เอา เลขไม่มาด้วยกัน
เลขล่าง0468
มาศูนย์นี่
ก็ตั้งไกลแท้
เบื้องหลังตัว มันค่อยซัก พี่น้อง
เอาจับคู่บนก็น้ำลุง
ตัวเลขมาเสร็จบ่าวแหลมจะพาพี่น้องไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะเซ็งกันก่อนเนาะ
จับคู่บน
บรรยากาศไปก่อนครับพี่น้อง
60 80
แนวทางของพอวันชวนนี่บ่ธรรมดาเลยพี่น้องครับงวดที่ผ่านมามันฟันอีกตัวหนึ่งก็คือ8นี่
มันจะเลขคู่หมดจ้ะ
ครับพี่น้องบ่มาอีกครับผม6ตัวมีแค่ตัวฝากพี่น้องอย่าลืมเด้อครับผม กดติดตามไปจะบ่ได้พลาดแนวทางเด็ดๆกันนะครับเนาะ
ได้เราเครื่องบนเครื่องล่างก็ 6 7
เส้นนาดีมันเกี่ยวกำลังคำนวณหวย
ก็เหมือนกัน
ครับช่วงนี้เป็นหวยห้าน้อยครับพี่น้อง
เอาเลขพี่น้องซะว่าไปนำกันบ่นี่
ผมเริ่มจากบ่าย4 โมงนะครับเนาะ
ตัวใดพอเลขพี่น้อง
เป็นห้าน้อยครับ กาชาเฉพาะกิจช่วงนี้ครับผมครับ
มันถือว่าไม่
ก็อันนี้กับเขาจริงๆกันเลย
ก็ได้อยู่ดีล่ะ
พี่น้องที่ท่านใด
ถือว่าได้เลย
เรื่องครับผมครับขอบคุณได้ครับ
จะได้หลายตัวเลย
ไปนอนไป
ครับไอดีไลน์กับ098 991 8208 098
แต่ว่าหมายว่า
8208ครับผมอ่ะกลับมาเบิ่งเลขกันพี่น้อง
จับไปซื่อๆนะ
โมเมนต์ปลาพ
อันนี้ชุดเต็มแม่นบ่พ่อ
เพชรด้วย
อ๋อชุดเต็ม
ก็เน้น6อยู่เนาะลุงเนาะ
ปลาพยุนกำลังลอยน้ำ
มี60 62
เบิ่งแนวทาง
67 69
จะมักตัวนี้
เอ้าพ่อคนปากกาแดงตัวมัก เออสีแดง
วงกลมไหมเนี่ย
การปลาพยุน
หลัก8มันจะมีตัวนี้
โลคัน8มา
8มา8วันว่าหันว่ามาวันนี้มี8
โอ้งวดมื้อนึงพ่อว่า8บ่มา
มา นี่คือตัวมา
งวดใดนี่งวดใดนี่
วันนี้แหละ
โอ้ย
อันนี้แนวทางของพ่อบ้านสวนเลย
เอาก็อะไรก็บอกไว้นั่นแหละเนาะ
ผมจัดติด3หมดล่ะ
เออติดก็ปล่อยไปเลย
อันนี้เลขอันเลขบนเนี่ยพ่อลุงเอาล่างก่อนบ่
อันนี้เป็นเลขบนบ่พ่อ
แม่น
เลขบน
เน้น60
จะเอาสูตรเก้าเตะจะเดี๋ยวเอาสูตรเก้า
ครับผม
เดี๋ยวเอาสูตรเก้าให้
แดงไม่ตัวกลับเด้อ
อันนี้เบื้องหลังนี่พ่อวิชัยล้านแปดเลยพี่น้อง
เศร้าเศร้าผมบ่แน่แล้ว
แน่อยู่ได้เลขวิ่ง
วิ่งซื้อมันนิ่งได้ซื้อแล้ว
บ่เก่งอยู่แล้ว
เก่งอยู่เด้
เก่งดอกถือคูณ
เก่ง อันนี้เลขมานำกันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มาด้วยกันนี่ สีแดงคือไม่มาด้วยกัน
มันมาที่ซึ่ง
ว่าสีแดงบ่มาพ่อ
มาอยู่ได้อยู่ตัวหนึ่งอยู่
เขาผูกขานไปสิ
บ่ถึง
พี่น้องเบิ่ง
พูดถึงว่า
เลข
มันบ่ไปนำกันแถวนี่นะแถวจ่อยๆ
ครับเลขบ่มานำกัน
โอ้ 1
นะ
คือแถว
2 มา
แสดงว่า
ไปนำกันกับบ่มานำกัน
กัน
เออ
ครับผมแต่ว่าสองแถวข้างบนกับน้ำเงินนี่เอาไปใส่กันได้เด้อพี่น้อง
18 17มาเลยบ่
มาได้ตัวมีคนละแถว
ไม่ก็จักแล้วเอาไปสั่นนะ
ได้ ได้
ครับมาได้ครับมาได้
ได้อยู่
ครับมาได้
ครับ
แล้วก็มีโอกาสมาสูงเลยครับ17
17 18
หนึ่งเจ็ดได้อยู่
17 18
17
แต่มันมาเรียนเลย
พ่อเขาคางของเลย
18 19
บ่จับ เลยบ่จับนะ
ให้มาเขามีเก่าคักเขาหนึ่งใส่รถ ให้บ่ถือก็มาเอาคืนเงินซื่อๆ ก็ยังว่าจะเป็นใช่แปดเจ้าบอก มันลงอยู่แปดเงาก็ยังบอกฟังอยู่
อ้าวเลขว่ามานำกัน 39
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์
นี่ว่าจริง
ผมซื้อไว้ละ 93
2567 ครับพี่น้อง ครับบนวิ่ง 6 กับ 8พ่อเพิ่นเด่น 6เด้อครับผมครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมกันอยู่กันครับ
ตัวนี้มันจะเป็นเลขบนดิ
ล่างไม่มาด้วยกันนะพี่น้องเด้อ0468
งวดที่ผ่านมาบ่ได้พลาดไป
ตัวเก่านะวัน
นะครับ
เลขวินบ่พ่อนี่
แม่น
ครับ นี่คือเลขวินเลยพี่น้อง
วันนี้เลขล่างเป็นยังไงพ่อลุง
เล็กล่างบ่
เลขวินล่าง0468นะพี่น้องเนาะ
ครับ งวดที่ผ่านมาล่างนี่แม่น
ครับล่างเขาเต็มๆเลยเหรอ ฟันศูนย์ให้ ครับแล้วมี
เรียกร่างอย่าปาเขียดดิ
9009 ครับพี่น้อง
ปาเขียดดิ
เต็มเลย
เฮียดิ ที่ดี
เรียกก็พ่อ
เสียนนางเฮี้ยงกันเอาทำใจเลยพี่น้องครับเป็นธรรมดา
เอา
ลุงน้องว่าสุเรเก่งแล้ว
ของแก่เป็นสิแหละ
เอาเสี้ยนกับเสี้ยนนางเงี้ยงกัน พอ
เสียนนางเฮี้ยง
ไปใส่ว่าซื้อเลขบ่ติดเจ็ดบ่ได้เงิน
ครับสู้เรื่องเลข
เบิ่งดู
ใส่กับมาเลยพี่น้องเด้อ
เออเบิ่งดู
อาจารย์ไง มันยังมาได้ปล่อย
บ่ปล่อยแล้ว มีซ้ำนี่แม่ไปถามอีกมือมันจะออกยังซ้ำเก่า <laughs> บ่ตัวนี้เลย มันเลยตัวเก่าเดียวว่าตัวไม่บ่ได้ดี
นั่นของพ่อบ่มี
มาเก็ตบ่
ขออนุญาตนั่ง
โอ้ยมันก็
มาเก็ตบ่
73กับ74กับ07ตั้งแล้ว
คนละอาจารย์
07 บ่ได้
ยาวคือ
ฮะ
07 บ่ได้
กันยาวคือกันคนละอาจารย์
ฮะ
07 บ่ได้
นะ
เก็บบ่ได้
07บ่ได้
เราซื้อเก็บบ่ได้เอาทุนไหม
นี่จะบ่ได้
นั่นน่ะสีแดงเลขไม่มาด้วยกันนะพ่อ
บ่มากก็สร้างมัน
แนวทางพอบันสวนเด้อครับพี่น้องครับอย่าลืม
หันเจ็ดหันว่า07บ่ได้เฮาก็73 74 75 ทั้งตัวซั่น
พอบันสวนเพิ่นบ่ทันได้เขียนโลโก้ลงไว้พี่น้องอาจจะสับสน
เอา75ได้บ่นี่
ได้
74
ได้ได้ได้
เนี่ยมันก็เต็มโป้ตัวเฮาก็74 73นี่เท่านี้
เอ้ยเอาเพิ่น
มันจะเป็น75อยู่บ่ เอา3ตัวมันจังบ่ขาดทุน
เอา04กับมามกันหนูลุง
ไปได้ เฮ้ยโอ้บ่แม่นบ่แม่นโอ้บ่แม่นตัวนี้มัน
ตัวนี้
เป็นน้ำพญมีไส้ล่ะนางไก่เพิ่นถอยออกอีกนี่นะเพิ่นหลงตกขมะอยู่
ผิดละ เรื่องมันตัวนี้
บ่ต้องลบดอกพ่อ
ว่า03 ว่า 03
บ่ต้องลบก็ได้ดอกเอาไว้หั่นน่ะ
ว่าไอ้ที่สับสน
ขีดเอาได้
แม่นบ่
เดี๋ยวก็ว่าเลขคือว่าบ่เลขว่ามันนำกันคือไปจับจังซี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นั่นน่ะข้างล่างน่ะ
เออข้างล่าง
โอ้ 0กับ4เออแม่นอยู่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อมันเป็นเลขวิ่นบ่พ่อ
โอ้เพิ่นเขียนผิดเขียนใหม่พ่อ โอ้ 2 4
เป็นเลขบ่มานำกัน
เอา
เรียกร่างบ่
เออ 2
โอ้
กลับ
4 2
เบาแหลม
มาเด้อ
ครับเอาที่
เออถือ
กลับมาเด้อ
ครับจำได้อยู่เลขสองเลขสอง
เอาทีมกับป้าเรา 2 4
เอาบ้าแหลมเว้าผิดเด้อพี่น้องว่างั้นอันนี้เป็นเลขบ่มานำกันเด้อ 04 68 นี่07
มันมีแต่ 4 2 มาดอก
24
ได้เล่น2 4ได้เล่น
เออได้
นี่ก็สร้าง
ได้เล่น
ได้
อย่าทวงแห้งหลายพอพี่ไส้ <laughs>
เออ นี่ขี้กันอยู่นี่
เอาสองคู่
ถ้าหาแปดมันขี้กันอยู่นี่
สองคู่
นี่ก็สร้างไว้
พ่อจะท่วงแห้งเรียกสิตื่น
เออ มันกำลังเกิด
เออ
อืม
ใจผิดเลย
ใจเย็น
ตัวนี้
ผิดอีกตัวนี้ก็ผิดนี่
ตัวบนนี่ซื้อรถ ตัวนี้
อืม
ตัวนี้ตัวล่าง ตัวนี้ตัวบน
เราคือจะกองสลากกันเนาะวันนี้
บ่ตะกองแล้วอีพอมึงไปซื้อตัวนี้
8 4
มันสิ
มันจะเป็นตัวนี้
เป็น43
เขียนยาวเลยก็ได้เด้อพ่ออันตัวได้ขาขีดขาเลย
เป็นตัวนี้
โอ้ 43 47เออ
ครับ
เขาเป้าวันนี้คืออยู่
โอ้ เพิ่นเห็น47เขาเป้า
เออตัวนี้ 43 47 บ่ได้ว่าดอก
เป้าเราได้พี่น้องพอพี่ไส้ว่า
บิดบ่ได้
47
บ่ได้ว่าซุ่ม
ตัวนี้บิดได้ตัวนี้บิดบ่ได้
ตัวนี้
โอ้07บ่ครับ
อืม
สิแก้เป็นตัวใดบัดนี้
แก้บ่ได้ตัว07
บ่ บ่มัน73บ่ได้
อ๋อ7
ใส่โลโก้เนี่ยพ่อลุง ใส่โลโก้นะ
พ่อบ้านสวน ครับ
เดี๋ยว
มันมีสามตัว
ใส่กลางก็ได้
เดี๋ยว
เด็ก07ทั้ง0 0
ก็จะเอา 8ได้มันก็วิ่ง4กับ0น่ะเดี๋ยว
104
เอา อันนี้ก็คือสมบูรณ์เด้อพี่น้องใส่โลโก้แล้ว
สิซื้ออยู่ร้อยนึงตัวนี้
อันมั่วๆอันพอสัตว์ไปได้คุณพ่อพี่ไส้เด้อพี่น้อง
เราเพิ่นไปซื้ออยู่ เขาจะว่าอันวันนั้นมันจะบ่ได้เงิน
เอาของพ่อบ้านสวนก่อนเดี๋ยวจะเป่านี้เลยท้ายพี่น้องอยู่
บ้านยังไง บ้านสวนถือบ้าน โอ้ย ตาบ่ดี
เอ้ยตัวน้อยเลย
ว่าบ้าน
คือตัวน้อยเลยว่าเด้
บ่ตัวน้อยมันตาบ่ดีเนาะ
เอา เอา
ขีดจะวิ่งนั่นเลย
เหมือนแหละ
ล่างเด่นหยังพ่อ
วิ่งล่าง
ฮะ
0กับ1 0กับ4เด่นหยังครับ
ซ้ำกัน
นะ
สี่
มักซี
เน้นสี่
พ่อผมมัก 4นะครับเนาะ
เน้นสี่เน้นสี่
สำหรับครับผมแนวทางของพ่อบ้านสวนครับพี่น้อง FC พ่อผม
ว่าบ้านสวน
เน้น4ให้เด้อพี่น้องครับ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ
62 67
ของพ่อบ้านสวนปล่อยแล้วต่องวดพี่น้องบนนี่วิ่ง6กับ8เน้นที่ 6ส่วนจับคู่ก็มี60
ครับผม
80 62 82 67 87 69
ลาวพัฒนาเหรอ ผมฟันเจ็ดตัวเดียวเลย
8 9อันนี้คือชุดเต็มเนาะพ่อเนาะอันนี้คือชุดเต็มเด้อพี่น้องแต่ก็เน้นให้3คู่60 80 67เด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือบน
ใช่
ส่วนล่างนี่วิ่ง 0กับ 4เน้นที่
เฉพาะกิจมาหกอีหลี เฉพาะกิจมาหก
4ส่วนจับคู่ล่างนี่ก็มี
เฉพาะกิจมาหก
05 24 43 47เอ้าพ่ออันกลางว่ามีตัวเน้นบ่
902
เอา จะเน้นไหนกัน
56
ครับ โอ้
902 56
เอา
43เม็ดเดียวเนี่ย
เออเอา
โอ้ยเม็ดเดียวแขนๆพี่น้องเน้น 43ตัวเดียวโคโลได้พี่น้องเด้อ
กาชาติ กาชาติ 797
เอาที่นี่เล
กาชาติ 797
ข มาด้วยกันสีน้ำเงินนี่
กาชาตินะ
4เอ้ย
ฮะ
3 4 6 7 8 9อันนี้เลขมานำกันได้เด้อพี่น้อง
รุ่นสองเข่าได้
เลขไม่มาด้วยกันขีดสีแดง
ถ้ามันรุ่นหกกับเขา
0125ได้อพี่น้องอันนี้บน
ถ้ากันรุ่นเจ็ดคันรุ่นเจ็ดเลขสองเด้ง
ส่วนล่า งเลขมานำกันนี่ก็คือ1 4 5 6 8เลขไม่มาด้วยกัน0 2 3 7 9เลขบ่มานำกันสีแดง อันนี้เลขบ่มานำกันล่างคือกันอันนี้0เอา1มันบ่พอนี่
ศูนย์ เส้นตั้งเส้นตั้ง
บ่ตัวโอเซนบ่
เส้นตั้ง
โอ้0 4 6 8บ่มานำกัน อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
แต่ได้ตัวหนึ่ง
มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง
เอาประมาณตัวนี้อะไรก็จับเอาได้สองตัวเนี่ย
ครับบ่มักกับพันได้เอาขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
ตัวรวงมัน <laughs>
ครับผม <laughs>